โอเคถึงแล้ว BTS บางนาครับ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจวันนี้ น่าจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป แวะไปเซ็นทรัลบางนาครับผม ไปทำ ธุรกรรมแบงค์นะครับ มา ได้นั่ง shuttle bus ของเซ็นทรัลบางนานะครับวันนี้ ครั้งแรกในชีวิตครับ หูฟังมันไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ไมค์มันก็ไม่เข้าผมก็เลยคิดว่า หูฟังแม่งพังแล้วผมก็เลย restart เครื่องนะครับ สรุปก็คือใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมลอง iPhone อยู่นะครับอันนี้กล้องหน้าครับใช้ แอปใหม่นะครับลอง test ถ่ายดูครับผมใช้ Filmic Pro นะครับ เป็นแอปเสียตังค์นะครับ 1,200 เยนนะครับลองเอามา ใช้ดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ใช้กล้องหน้าของ iPhone SE นะครับ ข้าวเที่ยงแล้วนะครับ ข้าวเที่ยงวันนี้คือ เป็นอาหารมังครับแล้วก็มีข้าวกล้องนะครับผมไม่มีเนื้อสัตว์นะครับผม บ่ายโมง42จากบ่าย 2แล้วนะครับก็ มาไปกินกาแฟอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาครับ เป็น เขาเรียกว่า กาแฟเวียดนามครับ ที่เนี่ย ผมลืมเอาช้อนมาครับ รอสักครู่ครับ ผมลืมบอกไปว่า ขอ wristband นะครับ ก็ให้อีเมลมานะครับ อีเมล address ผมเขียนไว้ในข้างล่างนี้ หรือไม่ก็ message มาทาง Facebook นะครับ ส่งที่อยู่มานะครับ ผมจะได้จัดส่งไปให้นะครับผม โอเค ไม่มีกติกาครับผม แต่เดี๋ยวรายชื่อที่คนที่จะได้เนี่ย เดี๋ยวผมไปเช็คที่บ้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีละกันนะครับ กินกาแฟก่อนนะครับ โอเคครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์เรื่อง wristband ก่อนนะครับ พอดีผมตอนแรกบอกว่ามี4อันนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อเพิ่มนะครับ เป็น9อัน นะครับผม9อัน แล้วก็คนที่ได้ไปแล้วก็คือน้องไบรท์ณัฐพัฒน์นะครับ แล้วก็น้อง โคบราชัยนะครับ แล้วก็คุณกาฟิลนะครับ3แล้วนะครับ แล้วก็คุณอดิศักดิ์นะครับ เป็น4นะครับ แล้วก็คาซู FC คาซู FC เป็น5แล้วนะครับผมได้ไป5อันแล้วนะครับผมต้องทำยังไงใช่ไหมครับ ก็คือใน วิดีโอนี้นะครับ ในวิดีโออื่นๆก็มีนะครับ ก็คือในรายละเอียดของวิดีโอเนี่ย ผมจะมีอีเมล address อยู่นะครับ แล้วก็มีลิงก์ Facebook Fanpage อยู่นะครับ Y คือลิงก์ไป YouTube F ก็คือลิงก์ไปที่ Facebook Fanpage T ก็คือลิงก์ไปที่ Twitter P ก็คือลิงก์ไปที่ PayPal นะครับ PayPal สามารถที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรครับ donate นะครับ บริจาคมาหาหมูทดลองนะครับ <laughs> อันนี้คือไม่จำเป็นนะครับสำหรับติดต่องานโดยเฉพาะเนี่ย ก็จะมีอีเมลอยู่นะครับ ก็ส่งมาที่อีเมลก็ได้ หรือว่า message มาทาง Facebook Fanpage นะครับ ส่ง message มาเป็นที่อยู่ก็ได้นะครับผม ส่งมาเลยครับ กติกาก็คือเป็นคนติดตามหมูทดลองอยู่หรือเปล่านะครับผม ถ้าน้องๆติดตามหมูทดลองอยู่แล้วก็คือเคลียร์ครับ ขอได้เลยนะครับ ตอนนี้ให้ไปแล้วนะครับ5นะครับ เหลืออีก4นะครับผม ถ้าหมดเมื่อไหร่ก็คือจบนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับผม ผมจะให้9อันนะครับ9วงนะครับ โอเคไหมครับผม แล้วก็มีค้างๆอยู่ก็คือเรื่อง ท้ามานะครับ จาก I like it I like IT ป่ะ I like IT like channel ป่ะครับ หรือว่า I like it like channel ผมไม่แน่ใจนะครับ เรื่อง hashtag แล้วก็เราขอโทษนะครับ
นะฮะ ครับผมก็ผมขอท้าต่อ3 Channel นะฮะก็คือ Channel นะหมูทดลองครับผม แล้วก็5
คือไม่เกี่ยวกับน้องนะ ไม่เกี่ยวกับน้องว่า I like IT I like IT like เนี่ย หรือว่า I like it like เนี่ย น่าจะ I like it like ปะ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ท้ามาก็คือว่าให้ขอโทษนะครับ แต่ว่า ผมจะมีคำถามว่าเราคือใครครับเราคือผมเอง ใช่ไหมเฮ้ยเราขอโทษคือเราถูกปะ หรือว่าเราที่แบบหลายๆคน แล้วผมคนเดียว ถ้าเป็นผมคนเดียวใช่ไหมเราขอโทษใครดีอ่ะ อ่ะโอเครู้ละผมจะขอโทษอะไรแล้วก็ขอโทษใครนะครับก็คือขอโทษนะครับที่เราขอโทษที่เราไม่ได้ท้าคนอื่น ต่อจากนี้ไปนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีเพื่อน มีแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่านะครับก็คือ เราไม่ได้ต่อเนื่องแบบเฮ้ยเราท้าคนนู้นคนนี้ไม่ขอโทษที่เราไม่ได้ท้าตรงนั้นนะครับผมขอโทษตรงนี้นั้นแล้วกันนะครับ เรื่องขอโทษเนี่ยผมอยากบอกนะครับก็คือ น้องๆจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ว่า อย่างเช่นไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยบางที บางจังหวะบางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจำเป็นนะครับมันจำเป็นมาก คืออาจจะเราไม่ผิดก็ได้แต่ บางทีคือ เริ่มจากตรงนั้นอะเริ่มจากตรงนั้นคือไม่ใช่มัน พอขอโทษแล้วมันจะจบนะครับมันคือ บางทีมันเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้ อย่างเช่นนะอย่างเช่นที่ผมประสบปัญหาเนี่ย ก็คือสมมุติว่าผมสั่งของไว้จ่ายตังไปแล้วแล้วก็เขาก็นัดวันส่งของแล้วก็นัดว่ากี่โมงแล้ววันนัดเลทไป2ชั่วโมงแก้ตัวไปอย่างนั้นนะครับก็คือ ไอ้นั่นไม่ดีนะครับฝั่งนู้นไม่ดีฝั่งนู้นไม่ได้ confirm ฝั่งนั้นคือผมไม่จำเป็นต้องรู้อ่ะคือคุณเอาข้ออ้างมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องรู้มันเป็นภายในของคุณถูกไหมครับ คือ ถ้าเขามาส่ง late แล้วเขาบอกว่าขอโทษครับพี่พอดีมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขอโทษคำเดียวก็ได้ครับบอกว่าขอโทษครับที่มาช้า แค่นี้ครับคือ แค่คำเดียวครับ บางทีมันจบนะครับจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ไป next step ต่อไปได้นะครับแต่มันไม่จบนะครับคือเขาไม่พูดสักคำเลย ก็เลยต้องโทรไปด่า นู่นด่านี่แล้วก็คนที่มาส่งของก็โดนด่าไปนะฮะ complain ไปเลย happy ไหมอ่ะผมก็ไม่ happy เขาก็คงไม่ happy นะครับแต่ถ้าเขามาบอกว่าเออพี่ขอโทษนะปุ๊บเราก็รับทราบแล้วว่า มันอยู่ที่ว่า ถ้าเขาขอโทษมาปุ๊บมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยถูกไหมครับแต่ถ้าเขาไม่มาขอโทษมันก็ไม่เริ่มต้นตรงนี้ด้วยไงว่าจะ เฮ้ยโอเคยอม มันเป็นอะไรที่สำคัญอย่างเช่นนะครับขอบคุณครับก็เหมือนกันนะครับคำสั้นๆคำอะไรมันไม่ยากครับพูดมา สมมุติว่าผมอะถ้าเป็นผมอะผมก็คือเปลืองน้ำลายของผมแค่นั้นเองนะครับคนอื่นเขาไม่เปลืองอยู่แล้ว ขอโทษนะครับขอทางหน่อยครับ นะครับบางทีเขาไม่รู้นี่ ว่าเขาบังอยู่ถูกไหมครับพูดได้นะครับ ไม่ต้องมา อะไรใส่ก็ไม่ แล้วไงฮะบางทีเขาใส่หูฟังอยู่อาจจะไม่ได้ยินก็ได้ก็บอกว่า โทษนะพี่ขอทางหน่อยก็ได้ครับอันนี้ก็คือคำขอโทษอ่ะ ชนิดหนึ่งถูกไหมครับบางทีขอบคุณครับก็ไม่มีนะครับ เฮ้ย หลีกทางให้แล้วขอบคุณครับก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่ มันหาได้ยากอะครับในโลกปัจจุบันนี้นะครับผมไม่รู้นะที่อื่นแต่ผมสัมผัสว่ามันเป็นอะไรที่หายากสมมติว่าอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นผม ไปบริษัทหลายบริษัทเหมือนกันนะครับที่ทำงานเนี่ยตอนเช้ามาก็ไม่มีการหวัดดีกันก็มีนะครับ เข้ามาเฉยๆมาตอกบัตรแล้วก็ขึ้นเข้าโต๊ะแล้วก็ เพราะว่า เหตุผลก็คือไม่ใช่แผนกเดียวกันหรอ เฮ้ยก่อนที่จะเป็นแผนกอื่นเนี่ยเราเป็นคนไทยด้วยกันหรือเปล่าอะ ตรงเนี้ยก็มีไม่บางทีไม่มีแต่ผมไม่สนนะผมไม่สนแต่ว่าผมอยากบอกว่าเฮ้ยมัน ก็ประมาณนี้นะครับผมทำไปแล้วนะแฮชแท็กเราขอโทษนะครับทำไปแล้วเคลียร์ไปแล้วนะครับ โอเคแดดมาอีกแล้วครับตอนเย็นนะครับประมาณบ่าย 4 โมงนะมาแล้วครับแดดแรงๆผมก็เลยย้ายคอมไปฝั่งนู้นเพราะว่ามันร้อนมากนะครับแล้วแอร์มันอยู่ตรงนี้เห็นไหม ตอนนี้คอมอ่ะแอร์มันโดนตรงๆเลยครับมันก็เลย โอเคก็วันนี้ยาวไปแล้วนะครับ Wristband เหลืออีก5คนนะครับยังว่างอยู่นะตอนนี้นะครับ4 โมงเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีกับหมูทดลองครับไปละบ๊ายบายไซโยนารา จะมีเหลืออันนี้อยู่ครับ ผมขโมยมาจากออฟฟิศเดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะครับแล้วก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ หลงเหลืออยู่ในออฟฟิศนะครับ หาเจอผมก็เลย จิกมาเลยครับ